ทดสอบ เช็ค one two โอเค สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่แสนอึมครึมอีกหนึ่งวันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ อยู่กับผมเมฆ TradeFITT สนาม TRADE อีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กลางเดือนแล้วนะ นะครับ กลางเดือนแล้วมาอัปเดต ราคาทองคำทิศทางนะครับ หรือแม้แต่ TECHNICAL กันหน่อยว่า เอ๊ะ มันจะไปที่ใดนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน่าจะเจอกันแค่วันสองวันเนาะ แล้วก็ วันจันทร์เนี่ยน่าจะวิเคราะห์ไว้ว่า มีสองทางที่เราต้องตัดสินใจนะครับ นั่นก็คือการ ย่อบายนะครับ ตามไปหรือไม่ก็ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันดึงกลับนะครับ ก็ให้เราอาจจะโฟกัส sell นะครับ สรุปว่า นะครับมันขึ้นแล้วก็ ไปต่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องย่อบายนะครับ ก็คือแผนที่วางไว้อยู่แล้วแหละนะครับ ทีนี้ ขึ้นมาตอนนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ย ในภาพของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เกิดเป็น sideway เรียบร้อยนะครับ เป็นกรอบสะสมอีกหนึ่งรอบ นะครับ เป็นกรอบสะสมอีกหนึ่งรอบ ก็จะเกิดขึ้นในกรณีที่ตลาดนั้น มีเอ่อเขาเรียกว่า มีสภาพคล่องไม่เพียงพอนะครับ มีสภาพคล่องไม่เพียงพอ แป๊บนึงนะ อ่ะไม่ใช่ นะครับ อ่าโอเค นะครับ มีสภาพคล่องไม่พอก็เลยทำให้ต้องเกิดไซด์เวย์ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะหา ผู้เล่นนะครับ หาเงินเพิ่มในกรอบนี้นะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดูใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ กรอบนี้ไม่ได้เป็นเทรนขาลงแต่อย่างใดนะนะครับ ใน สี่ ชั่วโมงนั้น มีการ fake out ด้วยตัวไส้เทียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ ทิศทางเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนว่ามันจะเป็นทิศทางฝั่งไหนขาขึ้นขาลงนะครับ วันนี้ราคาเปิดมาเนี่ยมีการ เอ่อเปิดมาแล้วก็ ทุบลงด้านล่างก่อนเลยในช่วงเช้านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ rebound กลับขึ้นมานะถ้าเราดูในภาพของเรื่องของเอ่อตลาด session นะครับว่า session เกิดอะไรขึ้นบ้างก็จะเป็นช่วงก่อนเปิดเนี่ยนะครับ ทุบลงไปแล้วก็ช่วงเอเชียเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยก็เริ่มดีดกลับซื้อกลับขึ้นมานะครับ เพราะนั้นเราจะมีแนวคิดในการ bias นะครับ อยู่ในรูปแบบของ sideway นะครับ ในรูปแบบของ sideway เดี๋ยวเราลองอ่านโครงสร้างภายในนิดหนึ่งเนาะนะครับ โครงสร้างภายในนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นโครงสร้างของชุด swing low หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยโดน break out นะครับ แล้วก็ไปสามารถ break out โครงสร้างอีกชุดหนึ่งชุดถัดไปได้นะครับ แล้วก็มาทำเป็น equal high อยู่ที่บริเวณโครงสร้างสูงสุดแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโซนที่น่าสนใจในวันนี้คือโซนที่ยังเหลืออยู่นะครับในในด้านบนของทางด้านทองคำนะครับโซนนี้นะครับ ก็ถ้าตีเป็น order block เนี่ยนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ราคาตั้งแต่ สามหกหกศูนย์ นะครับ ถึงต้องเผื่อเนาะนะครับ สามหกเจ็ดแปด นะครับ เผื่อประมาณไหนนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเผื่อประมาณไหนก็ใช้ Fibo ครับ วัดไปที่ระยะของการ fake out นะฮะ ถ้าจะเผื่อจริงๆเนาะ เผื่อการที่เขาฟอร์มตัวในรูปแบบ Wyckoff เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องเผื่อที่ สามหกแปดสอง นะครับ ไปจนถึงโซนนั้นเลย เพราะว่าอาจจะสามารถแบบ fake out ขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวกลับลงมาได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพของของโครงสร้างภายใน เพราะโครงสร้างภายในในตอนนี้เน้นไปที่ด้านของฝั่ง buy นะครับ ฝั่ง buy ได้เปรียบนะครับ ถ้าเราอ่านโครงสร้างภายในเนาะ ใน time frame ย่อยๆนะครับ ฝั่ง buy ได้เปรียบ อ่ะแล้วก็สังเกตโมเมนตัมสังเกตอะไรเนาะ เราก็จะเห็นว่าเอ่อต่อให้จะมีการทุบลงมาเนี่ยนะครับ แต่ก็เป็นการทุบที่แค่ลงมากว่าทางด้านของ inducement เฉยๆนะตรงนี้เป็น inducement นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัว equal low ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถือว่ามันเป็น sell side นะครับ เป็น sell side liquidity นะครับเพราะฉะนั้นการกวาดแล้วกลับขึ้นมาเกิด market structure shift นะครับ หรือ เอ็ม เอส เอส เนี่ยนะก็เป็น pattern ที่ยืนยันการกลับตัวที่สวยที่สุดนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ภาพว่า ตรงนี้เป็น buy side รอให้ รอให้กวาดอยู่นะครับ เป็น liquidity ชนิดหนึ่ง ตรงนี้เป็น buy side ใช่ไหม นะครับ เป็น buy side ตรงนี้กวาดเรียบร้อย sell side ได้ inducement นะครับ matching ด้านล่างกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้ภาพนะครับ ไม่ยาก ภาพนี้ นี่เลยนะครับ วันนี้มองหาจังหวะที่จะเกาะ โมเมนตัมชุดนี้ไปนะครับ เกาะ ราคาใน ในชุดนี้ไปนะไม่ยากไม่ยากนะครับ เราก็มานั่งดูอีกหน่อยว่าในนี้มีอะไรนะครับ จุดที่จะเกิดนัยสำคัญนะฮะจุดแรกนะครับคือแน่นอนครับจุดแรกเปลี่ยน ชนิด internal นะครับ internal liquidity ก็คือตัวของ fair value gap นะครับ ถ้าเราดูใน time frame สิบห้า นาทีเนี่ย เราเทรดในระดับ time frame สิบห้า หรือ สามสิบ เนี่ยนะครับ ดูใน สิบห้า นาทีเราจะเห็นว่าตรงนี้คือ inducement นะฮะ นะครับ หรือเป็นจุดดึงดูด inducement อ่า inducement เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็จะค่อนข้างสอดคล้องกันเนาะในเรื่องของตำแหน่งนะครับ นั่นก็คือ จุดที่ราคาเนี่ยมีโอกาสจะ ลงมาใช้งานนะครับ ก็จะอยู่แถวแถวบริเวณ สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ไปจนถึงอ่ะจุดแรกถ้าเราใช้ fair value gap นะครับ จุดที่จะต้อง เอส แอล นั้นก็คือ อืม สามพันหกร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม โดยประมาณนะครับ อันนี้คือจุดสำหรับในการ เอส แอล ในกรณีที่เราใช้ fair value gap นะครับ ในกรณีที่เราใช้ fair value gap แต่ถ้าเรามองว่า เฮ้ย ตรงนี้มันต้องครอบคลุมทั้งโซนนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็น origin ที่เราต้องให้ความสนใจเช่นกัน นะครับ เป็น origin ที่เราต้องให้ความสนใจเช่นกันนะ ที่บริเวณนี่แหละ ตั้งแต่ สามสิบสาม ตั้งแต่ สามหกสามสาม เนี่ยนะครับ ไปจนถึง ราคาที่ สามหกสองหก นะครับ งั้นต้องเลือกเอาแล้ววันนี้ว่าจะมี action เกิดขึ้นตรงไหน แล้วเราจะเราจะตอบสนองกับมันอย่างไรนะฮะ ถ้ากราฟมันมาถึงแล้วมันมีปฏิกิริยาเนาะ มีการแบบ กลับตัวอะไรให้เราเห็นก็ตามนะครับ ก็ เลือกเอาเลยนะครับสำหรับ วันนี้นะฮะมีสองโซนที่ตัวผมนั้นสนใจนะครับ แต่ว่าต้องดูหน้างานอีกทีนะไม่ได้เอาไว้ เข้าออเดอร์แต่อย่างใดนะครับไม่ได้เอาไว้เข้าออเดอร์นะเอาไว้มอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์เอาไว้ดูว่าเออเฮ้ย เราจะ TRADE ไหมตรงนี้มันมี action ไหมแล้วถ้าในกรณีที่มันไม่ลงมานะครับกรณีที่มันไม่ลงมา อันนี้ก็ต้องหาวิธีเกาะตามไปนะครับซึ่งวิธีนั้นก็แล้วแต่คนเนาะว่ามีวิธีอะไรนะครับส่วนตัวผมก็ มีหลายๆอย่างนะครับเข้าไป TRADE ใน time frame ที่เล็กลงนะครับหรือแม้แต่การใช้เส้น อี เอ็ม เอ ชนิด fast นะครับในการตามไปนะครับก็ลองดูแล้วก็ไป ที พี เนี่ยอยู่แถวๆสาม หก ห้า แปด เป็นต้นไปนะครับถ้าเขาเบรกตัว ตัว buy side ชุดนี้ได้แล้วเนี่ยก็ต้องระวังการ พักตัว นะครับระวังการพักตัวนิดหนึ่งเพราะจะถือว่า เป็นการ draw on liquidity เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ รอดูว่าเดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ย นะครับตลาดจะ ทำอะไร เพื่อที่จะ เคลื่อนที่ต่อนะครับ แล้ว high ที่สามสิบหก กว่าๆเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมนะครับส่วนตัวมองว่า ใช้ได้แต่อาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้เชียร์ฝั่ง sell ในโซนนี้เลยนะ ฝั่ง sell ในโซนนี้ยังไม่เชียร์นะครับต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่า เอ่อมันจะเป็นภาพของการขึ้น ต่อก่อนไหมแล้วค่อยทิ้งตัวลง ก็มีก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับก็มีโซนอยู่นิดหน่อยนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ ก็ยังพอเหลืออยู่นะครับโซนนี้นะครับเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันไม่แนะนำตรงนี้ วันนี้ไม่แนะนำฝั่ง sell นะครับแนะนำฝั่ง buy ดีกว่า ครับสำหรับตัวผมนะโอเคนะครับ วันนี้ทองคำประมาณนี้นะครับไม่ยากมากในเช้านี้นะเช้าเช้าบ่ายนี้แล้วเดี๋ยวค่อยดูต่อไปว่าเออตอนค่ำจะมารูปแบบไหนนะครับอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้หรืออาจจะ break out เป็น new high รอบหนึ่งเราก็ไม่รู้เนาะเป้าหมายอาจจะไปอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้ก็แค่การคาดเดานะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว sweet spot ตัวเลขที่มีนัยสำคัญเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลขกลมๆนะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆนะอืม อขอดู บี ที ซี อีกหน่อยนะครับมีการ เริ่ม กลับขึ้นมานะครับเห็นไหมวันอาทิตย์สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับผมมองว่ายังต้องลงอีกเนี่ยแต่วันนี้เริ่มเด้ง rebound มาแล้วนะครับก็ น่าสนใจนะครับว่าเป็นสินทรัพย์ที่ยัง มีคนให้ความสนใจแล้วก็ช้อนซื้อในราคาที่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ ภาพนี้นะครับดูแล้วอาจจะเป็นการ retrace ของฝั่ง sell นะครับในรูปแบบของการ พักลึกนะครับ ก็ โซนที่น่าสนใจนะครับอยู่แถวๆนี้ นะครับ ที่บริเวณนี้สำหรับฝั่งที่อยากจะ sell นะครับส่วนฝั่งที่ อยากอยากจะซื้อเก็บอย่างเดียวนะครับก็ ตอนนี้ชุดแรกที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของฝั่งขา ลงเรียบร้อยนะครับขาลงโดนทำลายโครงสร้างแล้วในระดับสี่ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะ ย่อ บายตามไปได้นะครับย่อบายตามไปได้ นะจุดที่ น่าสนใจนะครับอยู่ใต้ หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ดนะครับ ก็คือโซนนี้ ถ้าเขาขึ้นไม่ผ่านแล้วหลุดลงมานะครับก็ตรงนี้ก็น่าที่จะ น่าสนใจที่จะ มีการ เทคไว้นะครับแล้วก็ดูว่าโมเมนตัมที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้โมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างจะเป็น hidden divergence แล้วก็อาจจะ valid แล้วก็ได้นะครับหรือถ้าปิดเต็มแท่งแบบนี้เนี่ยก็ขึ้นต่อนะครับถ้าปิดเต็มแท่งแบบนี้ก็ขึ้นต่อ นะเพราะนั้นก็ตัวของ บี ที ซี ก็ตอนนี้ตลาด กลับมา perform หน้า buy แล้วนะครับก็ตามไหลตามน้ำไปนะครับส่วนใครที่อยากจะไป โฟกัสเรื่องการ sell นะครับเพราะมองว่าเป็นการ retest เนี่ยก็อาจจะต้องรอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวที่จริงๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะไป เกี่ยว sell ไว้แล้วก็โดน เด้งขึ้นไปอีกรอบก็ได้นะครับก็อย่าไปสวนเขาอย่าไปสวนนะครับอย่าไปสวนก็ตามตาม flow ไปนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ เข้ามารับชมกันนะครับก็ขอฝากตารางไว้หน่อยเนาะว่าเราจะเจอกันเป็นประจำแนวทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะในช่วงของการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำเป็น live trade นะครับในช่วงของวันพุธนะฮะตอนหนึ่งทุ่ม นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่มีที่สิงสถิตนะครับยังเป็น คนที่หาช่องที่ถูกใจในการนั่งดูกราฟเป็นเพื่อนช่วงค่ำๆไม่เจอนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเริ่มเลยวันพุธนี้นะครับเราเจอกันในช่อง TradeFITT ช่องนี้นะครับนะ กดติดตามไว้วันพุธหนึ่งทุ่มตรงเดี๋ยวเรามา live trade ร่วมกันสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับก็ฝากทุกท่าน ติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้ผมเมฆลาไปก่อนสวัสดีครับ